หรืออะไรที่มาจากที่มาจากในเต็นท์ก็เก็บเข้าไว้เก็บเข้าไว้ที่เดิมนะครับ
ทำแบบนั้น
เอาใครเคยเรียนลูกเสือมาบ้างคะ
เอาใครนะครับแล้วเดี๋ยวเราแยกย้ายกันไปทำนะครับ
ครับการเซตของมันครับในนี้มันจะมีไม้ที่ข้างออกด้านหน้าครับออกด้านหน้าเดี๋ยวเดี๋ยวเราไปก่อนพยายามให้ออกด้านข้างอย่างนี้นะฮะคือมัน
เดี๋ยวผมไปทำฝั่งนู้นก่อน
เออ
กดครับ มันต้องเสียบไขว้
ตอนที่เราเรียนเนตรนารีจำได้ไหม สวัสดีค่ะ ค่ะ แทน จ๋า อยู่หลังไหนเนี่ย โอเค ขอบคุณค่ะ
เซนเซอร์นะครับ
อ่ะอยู่กันได้สามสี่คนเลยนะคะ
อยู่ได้พ่อแม่ลูกพ่อแม่ลูก
ข้อข้อดีก็คือว่าเขาก็มีความเป็นสัดเป็นส่วนใช่ไหม
ครับ
ใช่
คือมาอยู่แล้วผู้หญิงบางทีนอนอ้าปากน้ำลายไหลมันก็ดูไม่งามแต่ถ้ามีบ้านเป็นของตัวเองเนี่ย
มีที่ปิดมีชีส
ถูกต้องหรือว่าอยากจะอยู่กันส่วนตัวกันหน่อยนะครับหรือว่าเก็บข้าวเก็บของส่วนตัวเนี่ยไม่ต้องวางเลอะเทอะ
ครับ
ไม่มันต้องมันต้อง balance กันสีฝั่งที่ช่วยจับไว้ได้ไหมครับ ต้องใส่ balance กัน